สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะได้เอาสิบล่างมาให้ลุ้นไม้เป็นแนวทางกันต่อนะครับสิบล่างสูตรนี้นะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับสิบล่างนะครับ สถิติเขาก็ทั้งหมดทั้งมวล ก็เข้ามาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับสถิติเข้ามาแปดงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ แปดงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ สูตรสิบล่างสูตรนี้นะครับ แม่นมากครับสูตรนี้นะครับ เรามาดูครับ กันงวดแรกนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็ได้เก้า สอง ห้านะครับผลลัพธ์สองตัวงวดนี้ออกอยู่ที่ห้า เก้าเลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ และถัดมาก็ได้เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์งวดนี้มาเบิ้ลนะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับมาเบิ้ลนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาได้หก สาม เก้า ผลก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับท่านผู้ชม เลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักสิบภายในงวดนี้นะครับเป็นงวดที่สามนะครับ เป็นงวดที่สามนะครับ แล้วก็ถัดมาได้หก สาม เก้าเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับหก สาม เก้าผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สาม แปดนะครับภายในงวดนี้เลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ถัดมาก็ได้หก สาม เก้านะครับ หก สาม เก้า ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับหก หนึ่งนะครับเลขหกก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้ห้า สอง แปดนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ สอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่งนะครับเลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ได้ห้า สอง แปดเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับห้า สอง แปดผลก็ออกอยู่ที่ ห้า หนึ่งนะครับภายในงวดนี้นะครับ เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้ห้า ได้แปด ห้า หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ออกอยู่ที่สอง สามนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับตามสูตรไม่มีสองและไม่มีสามนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ หลุดแล้วก็หลุดไปนะครับเราไม่ได้แต่งเติม ตัวเลขนะครับ หลุดก็หลุดไปนะครับก็มาตาม งวดถัดมานะครับงวดถัดมา งวดถัดมาก็ได้แปด ห้า หนึ่งนะครับ ได้แปด ห้า หนึ่งผลลัพธ์สองตัวงวดที่ผ่านมานี้นะครับ งวดที่ผ่านมานี้ก็ออกอยู่ที่ห้า หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ห้า หนึ่ง งวดนี้มาสองตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ มาทั้ง หลักสิบและหลักหน่วยเลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ เก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวดหลุดไปงวดนะครับงวดที่ผ่านมาก็ มาเข้า ต่อนะครับ เดินหน้าเข้าต่อนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็คือเลขห้านะครับ แถมหลักหน่วยมาด้วยนะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่เก้านะครับท่านผู้ชม งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ แล้วงวดที่สิบนี้แหละครับจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับสิบล่างนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็สิบล่างสูตรนี้ก็ เก้างวดนะครับเก้างวดก็หลุดไปนะครับ หลุดไปงวดที่แปดนะครับหลุดไปงวดที่แปดผลลัพธ์สองตัวออกอยู่ที่สอง สามนะครับ หลุดลุ่ยเลยครับงวดนี้นะครับไม่มีทั้งเลขสองและเลขสาม แล้วถัดมาก็ได้แปด ห้า หนึ่งผลก็ออกที่ห้า หนึ่งนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่า เริ่มกลับมาเข้าใหม่นะครับก็คือหลักสิบนะครับก็คือเลขห้านะครับ แล้วงวดนี้แหละครับจะได้เด่นตัวไหนกัน ตัวไหนจะเป็นหลักสิบนะครับ ตัวไหนจะมาเป็นหลักสิบนะครับ สูตรนี้ก็ได้สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมาลุ้นดูครับว่า งวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับมา มาลุ้นกันเลยครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ นะครับ มามาลุ้นกันเลยครับ งวดที่ผ่านมาก็อะไรนะครับออกห้าหนึ่งนะครับที่ผ่านมานี้นะครับออกห้าหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามาเข้าหลักสิบก็คือเลขห้านะครับท่านผู้ชม ครับ ถือว่าผ่านนะครับ วันนี้มาสองตัวเลยนะครับมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยห้าหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ สามตัวครั้งที่สี่นะครับ หรือว่าสามตัว ท้ายครั้งที่สี่นะครับก็คือหก แปด ห้านะครับ ใช้หก แล้วก็แปดแล้วก็ห้านะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ สามตัวท้ายครั้งที่สี่นะครับ มาคิดคำนวณให้นะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้แปดห้าหนึ่งนะครับ แล้วงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ตัวไหนจะมาเป็นหลักสิบนะครับ นะ มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลย ท่านผู้ชม หกบวกแปดก็จะได้สิบสี่ใช่ไหมครับ สิบสี่บวกห้าก็จะได้สิบเก้านะครับ ก็ลงเอยด้วยเลขเก้าเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชม ก็ได้เลขเก้านะครับ เก้าแล้วบวกเจ็ดคงที่นะครับ เก้าบวกเจ็ดก็จะได้หกนะครับ ครับ หกบวกหกก็จะได้สิบสองก็ใช้เลขสองมาเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวที่สามครับ อ่ะลุ้นดูครับ ท่านไหนชื่นชอบตัวไหนครับ ได้เก้าหกสองนะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับ เก้าหกสองนะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับ หรือว่าจะมาสองตัวเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้แปดห้าหนึ่ง ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วงวดนี้ก็ได้เด่น เก้าหกสองนะครับ จะมาตัวไหนกัน ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เลขเก้านะครับ เลข เก้าแล้วก็หกนะครับ แล้วก็สองนะครับ ว่างวดนี้จะมาตัวไหนกันเป็นหลักสิบนะครับนะครับ เก้าหกสองนะครับ จะมาตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิด วิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนได้กดแชร์ออกไปก็ขอให้ ถูกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ท่านไหน ที่ยัง ไม่ได้แชร์ก็ แชร์ออกไปด้วยนะครับ เผื่อมีท่านอื่นหรือว่าพี่น้องท่านอื่นอยากได้เห็นอยากได้ชมนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมที่เข้ามา ชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง จะไม่พลาดนะครับ ก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ เด่นก็มี เก้าหกสอง นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ชอบก็เอาไป ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ